สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะอ่ะสำหรับเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือเรื่องวรรณสีกับงานศิลปะอ่าวรรณสีกับงานศิลปะ วรรณสีคืออะไรอ่างานกับมันมันมีเอ่อมันเกี่ยวข้องอะไรกับงานศิลปะ เราไปดูกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาดู หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ก็หรือคือการผสมสีหรืออ้าววงจรสีนั่นเองนะคะอ้าววงจรสีจะประกอบไปด้วยสีขั้นที่หนึ่งอ่าสีขั้นที่หนึ่งก็คือแม่สีนะคะ จะประกอบไปด้วยอะไรสีอะไรบ้างลูกแม่สีจะมีสีอะไรคะสีเหลืองใช่ไหมคะ อ่าสีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็สี แดง อันนี้ก็คือสีขั้นที่หนึ่งอ่า ต่อต่อไป พอสีพอเราได้สีขั้นที่หนึ่งมาแล้วอ่าเราก็จะมาผสมกันนะผสมสีขั้นที่หนึ่งสีขั้นที่หนึ่งบวกขั้นที่หนึ่งเราก็จะได้สีขั้นที่ สองขึ้นมานะคะอ่าสีแดงบวกสีเหลืองได้สีอะไรคะ อ่าได้สีส้มอ่าสีแดงบวกสีน้ำเงินก็จะได้สีม่วงอ่าสีน้ำเงินบวกสีเหลืองก็จะได้เป็นสีเขียวอ่ามันก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสีขั้นที่สองอ่า ซึ่งมันก็จะได้จากการผสมสีจากแม่สีนั่นเองนะคะต่อไปพอเราได้สีขั้นที่สองเสร็จแล้วมันก็จะแบ่งย่อยออกไปอีกเป็นสีขั้นที่สามอ่าก็คือสีขั้นที่หนึ่งหรือสีขั้นที่สองเนี่ยบวกกัน นั่นเองนะคะอ่าเรามาดูอันแรกเลยสีแดงคือสีขั้นที่ไหนคะสีแดงคือแม่สีหรือสีขั้นที่หนึ่งบวกสีส้มก็คือขั้นที่สองเราจะเท่ากับได้สีอะไรเอ่ย สีแดงบวกสีส้มจะได้เป็นสีส้มแดงนะลูกอันนี้เขาเรียกสีส้มแดงนะคะอ่ะสีแดงบวกสีม่วงสีแดงบวกสีม่วงจะได้เป็นสีอะไรอืมก็เลยเป็นสีม่วงแดงนั่นเองนะคะต่อไปเป็นสีน้ำเงินบวกสีเขียวก็จะได้เป็นสีเขียวน้ำเงินอ่า นักเรียนสังเกตดูนะว่ามันจะมีสีขั้นที่หนึ่งกับสีขั้นที่สองบวกกันมันถึงจะได้สีขั้นที่สามอ่ะก็เหมือนเราบวกเลขไงลูกสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนั่นเองนะคะอ่ะต่อไปเป็นสีเหลืองบวกสีส้มก็จะได้เป็นสีส้มเหลืองนะอ่ะสีน้ำเงินบวกสีม่วงก็จะได้เป็นสีม่วงน้ำเงินอ่ะ ต่อไปเป็นสีเหลืองบวกสีเขียว ก็จะได้เป็นสีเขียวเหลืองนั่นเองนะคะอ่านักเรียนดูต่อไปอ่าวงจรสีสีขั้นที่สามก็จะเป็นแบบนี้อ่าสีขั้นที่สามก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่สีลูกหกสีนั่นเองนะคะอ่า ต่อไป เรามารู้กับวรรณะของสีอ่าวรรณะของสีคืออะไร วรรณะของสีเนี่ยก็คือสภาพของสีที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งมันจะอยู่ในวงสีอ่าแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ สีที่ให้ความรู้สึกอุ่นกับสีที่ให้ความรู้สึกเล็กเย็น หรือเราเรียกว่าวรรณะสีร้อนกับวรรณะสีเย็นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยว่าอ่านักเรียนลองดูวงสีสิอันนี้ก็จะเป็นวงของสี วงจรสีหรือเขาเรียกว่าวงจรสีนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูกันเลยว่านักเรียนลองมองดูภาพสินักเรียนลองคิดว่ากลุ่มสีไหนที่จะจัดอยู่ในกลุ่มสีโทนร้อนอ่าหรือสีอ่าหรือวรรณะอุ่นอ่าหรือกลุ่มไหนที่จะอยู่ในสีโทนเย็นหรือวรรณะเย็นนะมาเราไปดูกันเลย นะอันนี้ก็คือวรรณะสีเนี่ยก็คือมันก็จะให้ความรู้สึกเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะคะอ่าอย่างวรรณะอุ่นก็จะให้ความอะไร อ่าในในในทางจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าสีวรรณะอุ่นเนี่ยเขาจะกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกอยากอาหารรู้สึกอยากหิวกระตุ้นให้มีความมีชีวิตชีวาอยู่เสมอนั่นเองนะคะอ่าต่อไปเป็นสีวรรณะเย็นสีวรรณะเย็นเนี่ยจะเป็นสีที่มีความสำคัญเลยสำหรับคนเรานะอ่าเป็นสีที่ต้อง ใช้ทำงานหนักอ่าและใช้ความคิดเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะเนื่องจากมันจะทำให้ช่วยทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายเมื่อเรามองกันไปเนี่ยอ่าเราจะมันจะทำให้เราผ่อนคลายอ่า อ่าต่อไปเรามาดูสีแรกกันเลยอ่าสีวรรณะอุ่นสีวรรณะอุ่นเนี่ยหมายถึงชุดสีที่ประกอบไปด้วยสีอะไรลูกสีส้มเหลืองสีส้มสีส้มแดงพวกสีแดงสีม่วงแดงอะไรอย่างนี้อ่าซึ่งสีวรรณะอุ่นเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกตื่นตาอ่ามีพลังอบอุ่น อ่าสนุกสนานนะคะแล้วก็ช่วยดึงดูดความสนใจได้ดีนั่นเองนะคะอ่า ต่อไปเป็นสีอ่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างของสีวรรณะอุ่นนะลูกอ่าตัวอย่างของมันก็จะเป็นสีอะไรอ่ามันก็จะเป็นสีส้มกับสีเหลืองซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะอ่านักเรียนก็นึกภาพไม่ออกนักเรียนก็นึกภาพเป็นภาพอะไรลูกเป็นพวกทะเลทรายอ่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะก็จะมันก็จะให้บรรยากาศแบบยังไง อ่าร้อนระอุหรือแห้งแล้งนั่นเองอ่าต่อไปเป็นสีวรรณะเย็นนะคะสีวรรณะเย็นเนี่ยจะเป็นสีที่ให้ความรู้สึกเย็นแล้วก็มีความเยือกเย็นอ่าประกอบไปด้วยสีอะไรบ้างลูกอ่าสีเหลืองสีเขียวเหลืองสีเขียวสีเขียวน้ำเงินสีน้ำเงินสีม่วงน้ำเงินสีม่วงแล้วก็สีอื่นๆที่เน้นไปทางสีน้ำเงินนั่นเองนะคะอ่า แต่สีเขียวเนี่ยก็จะเป็นวรรณะสีเย็นอย่างเช่นสีเทาสีดำสีเขียวแก่เป็นต้นนะคะอ่าจะสังเกตได้ว่าสีเหลืองเนี่ยนักเรียนสังเกตนะสีเหลืองกับสีม่วงเนี่ยมันจะอยู่ทั้งวรรณะอุ่นและวรรณะเย็นนะอ่าถ้าอยู่ในกลุ่มสีที่วรรณะอุ่นเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกร้อนแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มสีที่วรรณะเย็นเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกเย็นไปด้วยอ่าดังนั้นดังนั้นนะลูกสีเหลืองกับสีม่วงอ่าสีม่วงสีเหลืองกับสีม่วง มันจะอยู่ตรงกลางมันจะอยู่ตรงกลางของวรรณสีอ่าซึ่งมันจะสามารถอยู่ได้ทั้งสองทั้งสองวรรณะทั้งอุ่นและเย็นนะถ้าถ้ามันไปอยู่อุ่น มันก็จะให้ความรู้สึกร้อนถูกไหมอ่าแต่ถ้ามันอยู่กับสีวรรณะเย็นถ้าถ้าอย่างสีสีเหลืองอ่ามาอยู่กับต้นไม้อ่ามันก็จะให้ความรู้สึกอะไรลูกให้ความรู้สึกเย็นสบายสดชื่นอ่ะดอกไม้ที่อยู่กับสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะให้ความรู้สึกอะไรให้ความรู้สึกเย็นสบายใช่ไหมคะอ่าแต่ถ้าสีเหลืองเนี่ยไปอยู่กับทะเลทรายมันจะให้ความรู้สึกยังไงคะสีเหลืองที่มันจะไปเป็นเป็นพวกพระอาทิตย์เป็นแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกไงให้ความรู้สึกร้อนแล้วก็แห้งแล้งนั่นเองดังนั้นนะ สีเหลืองกับสีอะไรลูกสีม่วงนะจะอยู่ได้ทั้งสองวรรณะเลยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างของสีวรรณะเย็นนะอ่าส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นสีเขียวอ่าสีเขียวของผืนป่า น้ำทะเลน้ำตกอะไรอย่างนี้มันก็จะให้ความรู้สึก เย็นอ่าชุ่มชื้นนั่นเองนะคะ อ่าจบบทนี้ก็คือเรื่องวรรณสีกับงานศิลปะนะทีเนี้ยนักเรียนจำใบงานได้ไหมอ่าครูท้าให้ทำใบงานต่อนะคะที่นักหน้าที่นักเรียนข้ามไปนักเรียนเห็นไหมลูก อ่านักเรียนเห็นไหมอ่านักเรียนดูดีๆนะอ่ากล้องอยู่ตรงไหนอ่านักเรียนดูนะอ่าหน้านี้นะคะที่มันจะเป็นวงจรอ่านักเรียนอ่านคำชี้แจงอ่าคำชี้แจงมันบอกว่าสีที่สีที่เป็นวงกลมรูปวงกลมให้นักเรียนระบายสีขั้นที่หนึ่ง สีขั้นที่หนึ่งคือแม่สีแม่สีมีสีอะไรบ้างคะน้ำเงินเหลืองแล้วก็สี แดงนะอ่าดังนั้นในวงกลมนักเรียนต้องเขียนสีอะไรลูกน้ำเงินเหลืองแล้วก็สีแดงอ่าต่อไปสี่เหลี่ยมเขาบอกว่าให้เขียนสีขั้นที่สองอ่าสีขั้นที่สองคือสีอะไร สีขั้นที่สองก็คือสีส้มสีเขียวแล้วก็สีม่วงอ่านักเรียนก็ระบายสามสีนั้นลงไปส่วนสามเหลี่ยมเล็กๆเขาให้ระบายสีขั้นที่สามอ่านักเรียนก็ระบายลงไปใครที่ระบายมาก่อนแล้วระบายผิดให้หาวิธีลบหรือไม่ก็นักเรียนไประบายด้านหลัง ของอีกหน้าหนึ่งหน้าไหนก็ได้ที่นะและแต่วงกลมหรืออะไรนักเรียนต้องวาดเองให้มันเป็นวงจรแบบนี้นะคะอ่า นั่นแหละเหตุผลที่ครูถึงบอกว่าต้องรอครูก่อนแล้วนักเรียนก็เขียนลงไปด้านล่างว่าสีขั้นที่หนึ่งมีสีอะไรบ้างขั้นที่สองมีสีอะไรบ้างสามมีสีอะไรบ้างเขียนลงไปให้เรียบร้อยนะคะอ่าต่อไป นักเรียนก็เปิดไปหน้านี้ หน้านี้นะลูกอ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพที่ต้องการลงในกรอบแล้วระบายสีให้สวยงามอ่ะโดยภาพนี้ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งภาพว่านักเรียนจะระบายสีวันนะ ร้อนหรือวันนะอุ่นหรือวันนะเย็นอ่าให้นักเรียนระบายสีมาให้เรียบร้อยวาดแล้วให้ระบายสีมาให้เรียบร้อยอ่านักเรียนภาพที่วาดชื่อตรงนี้ให้นักเรียนเขียนว่าเป็นภาพวาดสีวันนะจุดๆอ่าวันนะอุ่นวันนะเย็นก็เขียนลงไปนะอ่า ให้นักเรียนทำมาให้เรียบร้อยสัปดาห์นี้ครูสั่งไปสองอันนะคะแล้วเจอกันใหม่นะลูกนะสวัสดีค่ะ